สวัสดีครับ วันนี้ผม Benz88 Auto นะครับ วันนี้เรามีรถดีๆ มานำเสนอเช่นเคยนะครับ สำหรับคนที่มองหา ในส่วนวันนี้นะครับ คือจะเป็น Hyundai H-1 ปี 2014 นะครับสำหรับ Hyundai คันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,500 ซีซีนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับ ในส่วนของ Hyundai คันนี้นะครับ <coughs> ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย แรงม้าอยู่ที่ 175 แรงม้านะครับ ในส่วนของแรงบิดอยู่ที่ 441 นะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่ใช้ Hyundai อยู่จะทราบนะว่าคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ A2 นะครับ สำหรับ Hyundai คันนี้นะครับ สำหรับคนที่มองหารถ Hyundai นะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ คันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำนะครับสำหรับ Hyundai คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 166,000 นะครับ ก็คือประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ไมล์แท้นะครับ คันนี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับ ราคานี้ถือว่าฟังได้เลยนะครับ ในส่วนของราคา Hyundai คันนี้นะครับ เราตั้งขายที่ 758,000 บาทนะครับ คันนี้ก็คือจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ดอกเบี้ยถูกนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของ ภายนอกรถ รอบคันก่อนนะครับ สำหรับ Hyundai คันนี้นะครับ เจ้าของนี่คือทำเป็นเบาะ VIP มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะ VIP ปรับเอนหรือปรับรองน่องนี่เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าที่ไปติดตั้งเอง เบาะคู่นี้อยู่ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 บาทนะครับสำหรับ Hyundai คันนี้ ในส่วน Hyundai H-1 Elite รุ่นนี้นะครับ ของเรานี่เรารับประกันเลขไมล์ให้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ คันนี้นะครับ ผม book service ครบนะครับ ในส่วนของยางนะครับ ในส่วนของยางรถยนต์คันนี้จะเป็นเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ จะเป็นปี 2019 นะครับ จะเป็น Bridgestone ให้นะครับ Duravit นะครับ แล้วเจ้าของเดิมนะครับเพิ่งเข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่มั่นใจนี่คือสามารถเช็คศูนย์ Hyundai บางนาได้นะครับ สำหรับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับ สำหรับในส่วนภายในนะครับ ในส่วนภายใน Hyundai H-1 Elite นะครับ ภายในถือว่าค่อนข้างหรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ช่องแอร์ครับ เป็นลายไม้มาให้เรียบร้อยนะครับ มีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะครับ มีฟังก์ชันสามารถเปิดปิดเครื่องเสียงได้นะครับ นี่นะครับ อำนวยความสะดวกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ สำหรับ Hyundai H-1 Elite คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 167,777 นะครับ ก็คือประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่งเข้าเช็คศูนย์มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เช็คต่อไปก็คือ 170,000 กิโลนะครับสำหรับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับ อ๋อ นี่เดี๋ยวอันนี้นะครับ อันนี้ศูนย์ต่อเนื่องนะครับ เมื่อกี้ใบเก่านะครับ อันนี้ก็คือเช็คศูนย์ครั้งต่อไปก็คือ180,000นะครับ นี่นะครับ book service มีครบนะครับสำหรับ Hyundai H-1 คันนี้ ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถเลื่อนเกียร์เหมือนขับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ เป็นเกียร์บวกลบนะครับ ในส่วนของกระจกมองหลังนะครับ จะเป็นระบบตัดแสงออโต้อัตโนมัตินะครับ คันนี้ Airbag ABS ครบหมดนะครับ นี่นะครับ เบาะหนัง ถือว่าสวยมากนะครับสำหรับราคานะครับ ในส่วนของราคาเราตั้งอยู่ที่ 758,000 บาทนะครับ คันนี้คือจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ Hyundai H-1 คันนี้นะครับ เราจัดโปรโมชั่นให้นะครับ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับ 4 ปีนะครับ 2.79 นะครับ 5 ปี 2.99 นะครับ 6 ปีนะครับ 3.89 นะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะด้านในนะครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับ ได้ทำการตกแต่งเป็น VIP มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเบาะ VIP นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ในส่วนของเบาะ VIP นั่งถือว่าสบายสบายมากนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เลื่อนได้นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับเอนหรือจะนอนนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ มีที่รองน่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อำนวยความสะดวกมาก นี่นะครับ อันนี้สามารถลองเท้าได้เลยนะครับสำหรับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับ นี่นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ ในส่วนของเบาะแถวหลังนะครับ ก็ถือว่านั่งสบายนะครับ ในส่วน Hyundai H-1 คันนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังแท้ ทั้งคันนะครับ ในส่วนของด้านในก็คือแถวท้ายสุดก็จะมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วในส่วนด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ อำนวยความสะดวกนะครับ มีแอร์แถวหลังให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ถือว่า อำนวยความสะดวกมากนะครับสำหรับ Hyundai H-1 Elite ปี 2014 คันนี้นะครับ ในส่วนของราคานี้ก็ถือว่ารับได้นะครับ 758,000 บาทนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,500 ซีซีนะครับ นี่ครับ ในส่วนของ Hyundai H-1 คันนี้นะครับ เรามี Book Service ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถเช็คได้นะครับ ประวัติการเข้าศูนย์ที่ Hyundai บางนานะครับ นี่นะครับ Book Service นะครับ วันที่ลูกค้าออกรถนะครับ นี่นะครับจะเป็นวันส่งมอบรถจะเป็น 29 เดือน 9 2014 นะครับ ในส่วนของรุ่นรถจะเป็น Hyundai H-1 Elite นะครับ คันนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ต่อเนื่องนะครับ ลูกค้าถือว่าดูแลดีมากนะครับ เพราะรถคันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งของนายฝรั่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าดูแลดีมากนะครับ เข้าศูนย์นี้ตามระยะเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ เพิ่งเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เนียนเก่า โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสนใจในส่วนของรถ Hyundai H-1 Elite คันนี้นะครับ จะเป็นปี 2014 แล้วนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นี้จะเป็นเครื่องยนต์ A2 นะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ ของเรารับประกันเลขไมล์ให้นะครับ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ คันนี้ถือว่าออปชั่นค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ VIP มาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเบาะ VIP ถ้าเกิดลูกค้าที่ สนใจนะครับ เบาะนี้คือทำใหม่นี่อยู่ประมาณ คู่หนึ่งอยู่ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 บาทนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ภายในถือว่าสวยมากนะครับสำหรับ Hyundai คันนี้นะครับ ในส่วนของกุญแจนะครับกุญแจสำรองครบ2ดอกนะครับในส่วน Hyundai H-1 คันนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับอันนี้อย่าพาชมในส่วนของ ภายในรถทั้งหมดนะครับ นี่นะครับภายในถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับสำหรับ Hyundai คันนี้นะครับ ค่างวดอยู่ที่ 14,000 นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับในส่วนของราคาก็คือ 758,000 บาทนะครับ ในส่วนภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ เบาะคู่หน้าคือทำเป็นระบบเป็น VIP มานะครับ จะเป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 166,000 กิโลนะครับ คันนี้เรามี book service ให้นะครับรับประกันให้นะครับว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ สำหรับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับ สำหรับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะครับผม ในส่วนของแรงม้านะครับ จะเป็นระบบในส่วนของแรงม้าจะเป็นแรงม้าอยู่ที่175แรงม้านะครับ ในส่วนของแรงบิดของเครื่องยนต์อยู่ที่441แรงบิดนะครับ คันนี้จะเป็น ระบบเครื่องยนต์จะเป็นระบบ Common Rail นะครับ สำหรับคนที่ <coughs> เคยใช้ H1 จะทราบนะครับ ว่าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่มองหานะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ A2 ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของรถของเรานะครับ เรารับประกันให้นะครับ ว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 160,000 กิโลนะครับ เรารับประกันเลขไมล์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเลขไมล์ รับประกันให้ว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ นี่ครับ ลูกค้าสามารถมั่นใจในคุณภาพของรถเราได้เลยนะครับ นี่นะครับ